สวัสดีครับ FC และก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้ จะพามาปลดล็อกหน้าจอของ vivo y11 โดยการใช้โปรแกรม MRT นะครับ จะแตกต่างกับการใช้โปรแกรมอื่น หรือว่าเราจะใช้โปรแกรมตัวใหม่กว่านี้ก็ได้ แต่วันนี้ถ้าทำแบบรุ่นเก่าๆให้ดูครับตัวเก่าๆแกะเครื่องออกมานะครับ ถอดแบตเตอรี่เหมือนเดิมครับรุ่นนี้ จุด test point จะอยู่ตรงที่ขั้วแบตนะครับ ต้องลอกตัวที่ติดขั้วแบตนี้ออกแล้วจะเห็น2จุดนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมา นี่ก็คือ MRT Key นะครับ ตัวนี้เป็น 3.19 รุ่นที่เลือกนะครับจะไม่มี Y11 นะครับ ใช้ U1 แล้วก็กด Auto ไว้ โอเคนะครับ แล้วตรงนี้จะต้องกด Format วิธีการทำงานก็คือ เราจะต้องใช้แหนบมาจิ้ม จุด2จุดนะครับ เดี๋ยวมันจะเปิดตัวนี้ให้ดูก่อน แหนบมาจิ้มแล้วเสียบสาย USB คราวนี้ในการเชื่อมต่อมันไม่เชื่อมต่อนะครับ เหตุผลเพราะว่า driver ของเรายังไม่มีนะครับ เรามาเริ่มที่หน้าคอมพิวเตอร์ใหม่ ไปที่ Google นะคราวนี้โปรแกรมโหลดไปก่อน ไปที่ Google เพื่อจะไปดาวน์โหลด driver ของรุ่นนะครับ วิธีการเข้าหน้า Google ก็เขียนคำว่า driver ภาษาไทยก็ได้ครับ ลาวก็เขียนลาวเขมรเขียนเขมร พม่าเขียนพม่า หากันง่ายๆครับ ขึ้นมาแล้วหน้าเว็บไซต์นะครับ เขียนรุ่นไป driver y11 นะครับ แล้วเราก็จะเจอ หน้าเว็บไซต์หน้าแรกเลยนะกดเข้าไป แล้วก็ไปเลือกดาวน์โหลด driver ลงมาก่อน ไม่งั้นตัวเครื่องกับตัวคอมพิวเตอร์ของเราจะไม่เชื่อมต่อกัน ดาวน์โหลดจะมี 2 อันนะครับ ผมโหลดอันแรกก่อน เมื่อโหลดอันแรกมาแล้ว เนี่ยติ๊กที่เขียวไป จะโหลดอัตโนมัติ แล้วก็ย้อนกลับไปโหลดอันที่ 2 อันนี้คือตัว driver นะครับ ไม่เกี่ยวกับตัวโปรแกรม ตัวโปรแกรมต้องติดต่อทางเพจอย่างเดียวสำหรับท่านที่ยังไม่มี ดาวน์โหลดอันที่ 2 มา เราก็จะได้ driver ลงมาแล้วติ๊กโหลดไป เสร็จแล้วนะครับ ไปที่หน้าดาวน์โหลดที่เราดาวน์โหลดมาเสร็จไปแล้ว1อัน เรามาแตกไฟล์ติดตั้งกันก่อนเลยอันแรก ไปที่หน้าดาวน์โหลดเปิดขึ้นมาก็จะเจอฮะ คลิกแตกไฟล์ไป โอเค พอแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อย เปิดเข้าไปนะผมจะติดตั้งของผมเป็น 64 บิต ถ้าท่านไหนเป็น 32 ก็ติดตั้ง 32 นะครับผม โอเคนะครับ ติ๊กไปตามธรรมดาครับ ติดตั้งง่ายๆของ driver พวกนี้จะไม่ค่อยยุ่งยาก เมื่อเสร็จแล้วเราก็ไปที่ไฟล์ที่ 2 ที่เราดาวน์โหลดมาเป็น driver เหมือนกันนะครับ แตกไฟล์ออกมา คราวนี้ก็เข้าไปติดตั้งครับ ผมใช้ตัวเดิมครับ 64 บิต driver 2 ตัวนี้ต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องของเราไม่เชื่อมต่อแน่นอนนะครับ อันนี้คือก็จัดมาให้แล้ว ติดตั้งไป เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วมากลับมาดูที่หน้าคอมพิวเตอร์ของเราเหมือนเดิมตรงที่หน้าโปรแกรมนะครับ เอาโปรแกรมขึ้นมา ตอนนี้โปรแกรมของเราก็ตั้งไว้ปกติแล้วนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง เตรียม format ไว้นะครับ โอเค ติ๊กตัวนี้เอาตัวนี้ขึ้นมาให้ดูก่อน เวลาเราจิ้มนะครับ เราจะให้ driver มันเชื่อม ตัวนี้ใช้แหนบจิ้มแหลมๆหน่อยนะครับผมแหนบมันตู้หมดแล้วเนี่ย จุดมันจะเล็กๆนะครับ พอเราจิ้มลงไปปุ๊บถ้ามันไม่เชื่อมต่อมันจะขึ้นชาร์จนะครับ จุด test point ตัวนี้เราต้องจิ้มให้โดน ถ้ามันโดนแล้วตรงหน้า driver มันจะขึ้นนะครับ ใช้ผมจิ้มไม่ค่อยโดน มองไม่ชัดอ่ะ เอาใหม่นะครับ จิ้มไว้ก่อน เนี่ยมันตู้ <laughs> ไม่มีใครบริจาคเอาไปนะครับ จิ้มไว้ให้มั่นมือก่อน แล้วก็เสียบ USB เข้าไป โอเคนะครับ ติดแล้ว เห็นไหมครับ driver ขึ้นมาแล้วมาดู นี่คือ driver เชื่อมต่อแล้ว โอเค ปิดไป แล้วมาที่หน้าโปรแกรมเลยครับ ตอนนี้ก็โอเคนะ ตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วกด Start ไปเลยนะครับ ตามที่เราตั้งไว้ กด Start ไปแล้วก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักไม่ถึง 10 วินาทีนะตัวโปรแกรมก็จะทำงาน เมื่อทำงานจบแล้ว ตัวเครื่องก็จะหลุดนะครับ หลุดจากหน้าล็อกหน้าจอ โอเค อย่างนี้จบแล้วนะครับ พอจบแล้วคราวนี้เรามาดูกันนะครับ ถอดสาย USB ออก แล้วก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไป เห็นไหมเสียบแบตเตอรี่ เสร็จแล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมา มาดูกันว่าเป็นยังไง เปิดเครื่องขึ้นมาก็จะมีการบูตเครื่องก่อนนะครับ ในช่วงแรกผมจะให้ดูเนี่ยเครื่องขึ้นมา พอบูตเครื่องขึ้นมาเนี่ยไอตัวหน้าจอมือถือของเรามันจะสั่งให้เรารีเซ็ตเครื่องนะครับ ของรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้หมด ถ้าปลดด้วยโปรแกรมไหนก็ช่างนะครับ ปลดล็อกหน้าจอ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยมันขึ้นมาแล้วก็กดอันแรกไปครับอันบนเนี่ย กดรีเซ็ตไปเลยนะครับ ถ้าเรากดรีเซ็ตไปแล้วตัวเครื่องมันก็จะทำการรีเซ็ตเครื่องครับ กลับไปสู่หน้าปกติหน้าแรก เห็นไหม อันนี้ก็คือ วิธีการทำงานนะครับ สำหรับงานช่างนะครับหลังจากที่เราปลดล็อกหน้าจอเสร็จแล้ว งานต่อไปก็คือ bypass frp หรือปลดล็อก Gmail นะ โอเคนะครับตอนนี้รอเครื่อง activate ไปก่อน ใช้เวลาพักใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าการรีเซ็ตล้างเครื่องข้อมูลเยอะข้อมูลน้อยจะใช้เวลาแตกต่างกันของแต่ละเครื่อง โอเคมาแล้วครับกลับมาหน้าปกติเราถัดไป เราไปดูซิว่าติด Gmail เป็นยังไงนะครับผมจะ speed วิดีโอหน่อยนิดหนึ่ง ถัดไปข้ามไป ข้ามนะครับยังไม่ต่อ Wi-Fi ตัวนี้ผมยังไม่ต่อ Wi-Fi ผมจะข้ามไปอย่างเดียวถัดไปกะว่าจะหลุดนะครับ ข้ามไปตัวนี้ไม่มีการสแกนนิ้วไม่มีการใส่รหัส โอเคถัดไป ข้ามไปก่อน พอไปถึง จุดตรงที่ เริ่มใช้งานนะตัวนี้ถัดไปอันนี้ตรงนี้ มันจะกลับมาเป็นอย่างนี้เห็นไหมถือว่าติดเมลแล้วกลับมาที่หน้าเริ่มต้นครับเข้าไปใหม่ แล้วเราก็ไปถึงตรง Wi-Fi พอมาถึงตรง Wi-Fi ให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือ Hotspot มือถือก็ได้นะครับ1อย่าง พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วโอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยกันนี้ปลดล็อก FRP หรือ Gmail เริ่มต้นกันถัดไป ไปตรงถึง Wi-Fi นะครับ แล้วเข้าไปที่แถบสีน้ำเงินเนี่ย พิมพ์อะไรก็ได้นะกดแช่ไว้ มันจะขึ้นหน้าเว็บไซต์นะครับค้นหาเว็บไซต์เข้าไป พอ ค้นหาเว็บไซต์เข้ามาถึงจุดนี้ ให้เราแตะข้างบนแล้วพิมพ์คำว่า FRP bypass พิมพ์แค่นี้นะครับ เขียนภาษาอังกฤษนะคราวนี้ มันจะได้หาเจอ FRP bypass พอเราเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอหน้าเว็บอันแรกเนี่ย สักพัก ให้ขึ้นมาก่อนเราเข้าไปที่หน้าเว็บอันแรกนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Google อนุญาตเข้าไป นะ แล้วคราวนี้ ไว้ก่อน เราก็จะมาพิมพ์หาตัวนี้จะพิมพ์หาเพื่อจะเข้าแอปตัวตั้งค่าที่เราจะเข้าเครื่อง vivo นะครับ MU อ๋อพิมพ์หาแอปตัวก่อนแอปของ vivo เสร็จแล้วก็ มาพิมพ์หาแอปตัวตั้งค่านะครับ MUI M I อันนี้ครับแอปตัวตั้งค่าตรงนี้ เราติดตั้งมาก่อนนะครับ ง่ายๆเลย กดติดตั้งแอปตั้งค่านี้มาให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วเราจะ เข้าไปในตัวเครื่องได้ นะครับ รอให้ติดตั้งเสร็จ แล้วก็เปิดแอปขึ้นมา พอเปิดแอปขึ้นมาคราวนี้มันก็จะเป็นเข้าตั้งค่าของเครื่องแล้วก็จะถัดไป ติ๊กไป เดี๋ยวไว้ทีหลัง คราวนี้เราจะมาพิมพ์หานะครับไปที่แว่นขยาย ไปที่แว่นขยายแล้วพิมพ์ จะเข้าตัวการตั้งค่าของ vivo นะครับเราใช้ ภาษาพิมพ์ตัวนี้จะเป็นคำว่า vivo เว้นวรรค แล้วก็ s vivo เว้นวรรคแล้วก็ s เราก็จะเจอ ตัว จัดการ ของ vivo นะครับการตั้งค่าของ vivo แป๊บหนึ่ง ผมหาตัวพิมพ์ก่อน โอเคนะครับ vivo เริ่มใหม่ เขียนคำว่า vivo vivo แล้วก็เขียนตัว S นี่ครับมาแล้ว แล้วก็มาเลือกตัวแถวที่2นะครับ แถวที่2เนี่ยเป็นตัวจัดการการตั้งค่าของ vivo นะครับแตะเข้าไป พอเข้ามาถึงจุดนี้ไปเลือกไปตัวเข้าแอปนะครับนี่จุดสีส้มที่ตัวที่3เข้ามาแล้วก็เข้าไปที่แอป ตรงสีฟ้านี้ เสร็จแล้วเราเลือก ปิดการทำงานของ Google ก่อน เนี่ยบังคับหยุดเลย app แอปตัวนี้นะครับการตั้งค่านี้บังคับหยุดไปเลย ของการ activate แล้วคราวนี้เราย้อนกลับ ไปที่ เดิมแล้วก็เลื่อนขึ้นไป ไปหาคำว่า Google Play หรือบริการ Google Play นะครับเสร็จแล้วเราก็บังคับหยุด ปิดการใช้งานตัวนี้ นี่คือวิธีปลดล็อก บายพาส FRP ของ vivo นะครับง่ายๆแค่นี้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วคราวนี้ย้อนกลับไปที่หน้าเริ่มต้นเลย นะเราย้อนกลับไปที่หน้าเริ่มต้น ไปเริ่มต้นมาใหม่ แล้วเราก็จะ ข้ามไปได้โดยที่ไม่ติดล็อก FRP หรือ Gmail นะครับเนี่ย ข้ามไปเลย ข้าม Wi-Fi นะครับตอนนี้ไม่ได้เข้า Wi-Fi ตัวนี้ก็ข้ามไป ถัดไปอีก นี้ก็ข้ามไป ข้ามไป เสร็จแล้วมาถึงตรงนี้ติ๊กไปนะครับ แค่นี้ครับ จบงานส่งงานลูกค้าได้ ขอบคุณมากนะครับสำหรับเพื่อนช่างแล้วก็ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ